ดาวพุธย้ายราศีเป็นเกษตร 7 ราศีต่อไปนี้ดวงชะตาดีมากถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูดวงชะตากันคนที่เกิดใน7ราศีต่อไปนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะมีดวงชะตาที่ดีมากๆนะครับเพราะพระพุธย้ายราศีเป็นเกษตราธิบดีนะครับในราศีมิถุนส่งผลให้คนที่เกิดใน7ราศีต่อไปนี้นะครับดวงชะตาร่ำรวยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีโชคมีลาภมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านจะเป็นคนเกิดราศีไหนบ้างและจะเด่นในเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเริ่มจากราศีแรกเลยนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยพระพุธนะครับโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพกดุมภะนะครับแล้วเป็นเกษตรเกษตรคืออะไร เกษตรคือความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับมีดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยเป็นเกษตรนะครับกระดุมพระเกษตรเนี่ยคือมีโอกาสมีรายได้สูงมีรายได้หลายทางนะครับมีรายได้เข้ามาจากคำพูดการเจรจาการติดต่อการทำธุรกิจออนไลน์นะครับการสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงฟาร์มเงินของคนเกิดราศีพฤษภนะครับใครที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยกระดุมพระเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านเลยนะครับก็ขอให้คุณตั้งใจทำงานที่คุณทำอยู่ขยันทำคอนเทนต์ทำสิ่งดีๆนะครับแล้วคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับก็ขอให้ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จราศีที่2นะครับคือคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ย ดวงชะตาของคุณเนี่ย ดาวพระพุธเนี่ยโคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพตนุก็คือดวงชะตาของตัวคุณเองเนี่ยเข้มแข็งมากๆนะครับคนเกิดราศีมิถุนในช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับทำอะไรเนี่ยก็จะได้ดิบได้ดีนะครับทำอะไรเนี่ยก็จะได้ดีเหนือกว่าคนอื่นๆนะครับคนที่คิดร้ายปองร้ายทำร้ายคุณเนี่ยก็มีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเองเทวดาพระพุทธเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับก็หมั่นทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาพระพุทธนะครับแล้ว คุณจะได้ดีนะครับ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ คุณจะเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ ราศีที่3นะครับคือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยพระพุธโคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะนะครับ ลาภะคือโชคลาภการได้เงินลาภลอยการได้เงินมาแบบง่ายๆนะครับ แล้วพระพุธเนี่ยโคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะเนี่ยก็ทายได้เลยว่าคนที่เกิดราศีสิงห์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโต มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน มีโอกาสที่จะมีลาภลอยนะครับทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จได้ดีเพราะปากเพราะคำพูดเพราะการทำคอนเทนต์นะครับ ดาวพระพุธเนี่ยหมายถึงการทำคอนเทนต์หมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณฟ้าเปิดทางให้คุณแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็ สู้กับชีวิตให้เต็มที่นะครับ แล้วคุณจะร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ราศีต่อมาราศีที่4นะครับก็คือคนเกิดราศีกัน คนเกิดราศีกันเนี่ยดาวพระพุธโคจรเป็นเกษตรนะครับ อยู่ในภพ กัมมะนะครับ กัมมะเกษตรเนี่ยก็หมายถึงมีงานที่มั่นคง มีงานที่เข้ามาเยอะขึ้น มีคนติดต่อจ้างงานติดต่อคุณทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนเกิดราศีกัน ใครที่เป็นฟรีแลนซ์ทำงานเป็นจ็อบหรือคนที่ทำงานประจำแล้วมีค่าคอมมิชชั่น มีรายได้พิเศษพวกนี้ ก็จะมีรายได้เข้ามาที่มันมากขึ้นนะครับ แต่ผมเคยบอกไปแล้วว่ากรรมเกษตรไม่ดีกับคนแบบไหนนะครับ ก็คือคนที่ทำงานประจำแบบ ไม่ว่าจะเงินเยอะเงินน้อยเงินเดือนก็ตายตัว พวกนี้จะไม่ค่อยเหมาะจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณมีรายได้เดือนละ 15,000 บาทนะ ขยันงานเยอะงานน้อยก็ได้เดือนละ 15,000 เท่ากันนะครับ สมมุตินะ งานเยอะแค่ไหนก็ 15,000 งานน้อยก็ได้ 15,000 เหมือนกันสมมุติแบบนี้เนี่ยกรรมเกษตรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเด่นนะครับ อาจจะต้องไปหา งานทำเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นงานออนไลน์การทำคอนเทนต์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ จะช่วยให้กรรมเกษตรเนี่ยได้ผลดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาราศีที่5นะครับ คือคนที่เกิดราศีตุลนะครับ คนเกิดราศีตุลพระพุธโคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะนะครับ สุภะคือการจะเด่นจะดังจะมีชื่อเสียงนะครับ แล้วพระพุธเนี่ยหมายถึงการเจรจาการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยถ้าใครทำคอนเทนต์อยู่ไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะ หลังจากนี้คุณจะโด่งดังจะเป็นที่รู้จักจะเป็นกระแสจะเป็นที่ เข้าถึงได้นะครับฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีตุลมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับโด่งดังมากยิ่งกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็หมั่นทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ดีๆออกมานะครับแล้วคุณจะได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลนะครับ ราศีที่6นะครับก็คือคนที่เกิดในราศีธนูนะครับคนเกิดราศีธนูภพปัตตนิของคุณเนี่ยเป็นเกษตรนะครับปัตตนิเกษตรเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะมีคู่ครองที่ดีได้เจอคู่แท้ได้เจอคนที่ถูกใจแต่ก็ต้องคุยเจรจาอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับอาจจะมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์อาจจะมาจากทางเฟซทาง IG หรือทาง TikTok ก็ได้นะครับลองอ่านข้อความที่คนขอส่งมาดูนะครับมีโอกาสที่คนเกิดราศีธนูจะได้เจอกับความรักที่ดีความรักที่ใช่ความรักที่ตามหามานานแต่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องของตัวคุณเองนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ ราศีสุดท้ายครับราศีที่7นะครับก็คือคนเกิดราศีมีนนะครับคนเกิดราศีมีนภพพันธุเป็นเกษตรนะครับพันธุเป็นเกษตรเนี่ยทายได้ว่ามีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ทรัพย์สินใหญ่ๆนะครับหรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าเยอะนะครับการเจรจาเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปเจรจาซื้อขายติดต่อกันไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะเจรจาแล้วได้ผลเจรจาแล้วสำเร็จนะปิดดีลปิดจ็อบได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับโอเคเนาะสำหรับ7ราศีที่ดวงชะตาดีต่อมามาแบ่งปันวัตถุมงคลนิดนึงนะครับ นี้นะ อันนี้เป็นเหรียญองค์พระพิฆเนศนะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ หากท่านใดสนใจอยากจะบูชานะติดต่อได้ทาง Facebook เลยนะครับหรือทาง LINE ก็ได้นะตอนนี้เพจหลักเนี่ยมีปัญหานะครับยังเข้าไม่ได้นะครับกับอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์นะครับรุ่น บารมีคูณทรัพย์นะครับมีอีกเหรียญหนึ่งนี่นะครับด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงใครอยากได้ทักมาทางเพจได้เลยนะครับหรือทาง LINE นะครับช่วงนี้สะดวกเป็นทาง LINE มากกว่าเนาะโอเคนะครับก็หวังว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจพ้นจากสิ่งร้ายๆทั้งปวงนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ